เปียกเขาไม่ได้เขียนมา
ตอนนี้อยู่ที่
สอง ยากันยุงแบบ
ศรีสะเกษครับ
จ้ะเขียนมาอยู่จ้ะ
กำลังเตรียม ของ มื้ออื่นจะเป็นพวก
เอ้าก็เบิด
ถุงยังชีพเนาะ
พวกอาหารแห้ง
เขาเปลี่ยนแนวจาก
เปลี่ยนแนวใหม่
จากเขานะครับให้เป็น
เป็นพวกอาหารแห้งพวกของใช้ พวกของใช้จำเป็น
ครับ
ตอนนี้กำลัง
ลบเขากำลังเติมของ
เอาครับ ไปแล้วก็จะแพ็คครับแพ็คแล้วก็เดี๋ยวมื้ออื่นไป มอบให้พี่น้อง สิไปหม่องใดก็เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึงครับ
ได้บุญเยอะพระเอกมื้อนี้คนก็ไปเบิ่งหนังเต็มรอบ
หนังกะสายคือเก่า ครับหนังสายคือเก่าครับ
มื้อเช้านี่ผมได้เห็นท้ายคลิปพระเอก
หมานอีหลีแล้วเต็มๆเลยเลย
โอ้ยสามตัวตรงเนาะ
เต็มๆเลยถ้าเพิ่นเบิ่งคลิปจบถ้าเพิ่นเบิ่งแล้วก็บ่จบก็บ่หมาน
แม่หน่อย บอกมื้อเช้านี่แม่เราเขียนใส่นั่นแม่
เลขทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์เต็มๆเลย ฝันเห็นพร้อมนะ
สามตัวตรงปิ๊
ฝันแม่นแฮง
ยอด
เราไม่ทำค้างไว้ คือพี่น้องมากอะใหม่ๆเลย สุดยอด
แต่มาสายเทศบัน
เออแม่นบ่ที่ถ้าเลี้ยงบ่แล้วคือว่าแหละเนาะ เทเลยก็ได้
แม่น
เลี้ยงบ่แล้วดอกถุงใหญ่อยู่
เก็บใส่กระตาแล้วก็ทีเลย
เออแบบนี้ล่ะมีโอกาสแล้วเร็ว
เราจะให้มีลม
ใหญ่มันมีลมเพราะว่ามันสิว่างได้บ่หลายในรถ
เออจริงๆเดี๋ยว
แข่งกระทานนะ
เออ บ่แม่นใส่อันคู่ <laughs> ใส่นั่น
เดี๋ยวแองจี้จะไปปลูกโบน้ำข้นดอกก็จะ
มีกระดาษบอกกระดาษมาห้องนะผม เกาเนี่ย เบิ่งไหมกินของไส้ นะครับ แบบสบู่ยาสีฟัน ขนมนมมาม่าปลาป๋อง
ของกินของใส่
ผ้าอนามัยแพมเพิร์ส
ทิชชู่
ทิชชู่นะครับ ของใช้เบื้องต้น ตอนนี้หลายหม่องหลายบ่อนกับประกาศว่างดรับของสดกินบ่ทัน
กินบ่ทัน
ครับ แต่ของแบบนี้เพิ่นใช้ได้หลายมื้อ
ตัวนี้กินได้หลายมื้อ
เมื่อบ้านก็ได้
กินได้หลายมื้อ
เดี๋ยวจักหน่อยผมหวังว่าเหตุการณ์ก็จะสงบลงไปในมื้อสองมื้อนี้ละเนาะพ่อเอกเนาะ
บ่โดนดอก
ครับส่งกำลังใจ
โอ้ อย่างดี
นี้ถึงมือพี่น้องศรีสะเกษแน่นอน ส่วนจะเป็นที่ไหน เดี๋ยวเขากำลังวางแผนกันอยู่นะครับ
ตอนนี้ยังบ่ทันได้บอกสถานที่ครับ
คิดว่าพี่น้องสิใช้ได้หลายมื้ออยู่เนี่ย
ครับ
ครับ
บอกพิกัดบ่ได้
ครับ คายอ้อปันน้ำ
บอกให้หาแนวใส่แหงใหญ่กว่าเขาอะ
อย่างดีเลยครับ
ไปแล้วแบบปลากระป๋อง
ได้เรื่องเลยว่ะ
สุดยอดเลยครับ เฮ็ดแบบมาตรฐานเลย
รับแล้วก็ออกไปนะคะ เพื่อจะมอบให้พ่อ
ใจเย็นๆ นะคะ ใจเย็นๆ
ช้าๆ ก็ได้ลูก ช้าๆ ถือ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ อ้าว ออกเลยค่ะ รับแล้วออกค่ะ รับแล้วออก รับแล้วออกเลยนะคะ
ช้าๆ ได้ค่ะ ได้ทุกคน ช้าๆ ได้ค่ะ
สวัสดีครับนะครับนะ สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเนาะ พ่อๆ แม่ FC ของอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับเนาะ แล้วก็นะครับ สวัสดี FC พลังเงียบทุกๆ คนเลยนะครับเนาะ นะครับนะ ตอนค่ำๆ นะ วันที่ 26 นะครับนะ ขณะนี้ก็สถานการณ์นะ ทางชายแดนก็ยังไม่สงบนะครับ ก็ยังมีเหตุปะทะนะกันเรื่อยๆ นะ ยังบ่ทันได้ไปไสนะครับ ครับนะ <coughs> นะครับ ในมื้อนี้นะครับเนาะ กะผลสืบเนื่องจากเมื่อวานนะ ผลสืบเนื่องจากเมื่อวานนะครับ ที่ทีมงานนักแสดงคายอ้อนะครับ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ นำทีมโดยบอสโจกับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับเนาะ ก็ได้ไปช่วยเหลือนะครับ ไปช่วยเหลือผู้อพยพนะครับนะ จากพื้นที่ชายแดนนะครับเนาะ นะ เบื้องต้นเมื่อวานนะครับเนาะ ก็ไปร่วมนะครับที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เมื่อวานนะ เมื่อวานไปร่วมอยู่บุรีรัมย์นะครับ ก็ได้ไปร่วมนะครับเนาะ แจกนะครับของใช้แล้วก็ร่วมนะครับเฮ็ดอาหารนะ ทำอาหารแจกข้าวนะครับเนาะ อันนี้คือเบื้องต้นในส่วนของเมื่อวานนะครับนะ ส่วนมื้อนี้นะครับเนาะ ส่วนวันนี้นะ ก็ได้พากันนะครับเนาะ ดำเนินการเขาเรียกว่าเปลี่ยนนะครับเนาะ เปลี่ยนจากอาหารสดหรือว่ากับข้าวนะ เปลี่ยนมาเป็นถุงยังชีพแทนนะครับเนาะ กะ นะ ก็เลยได้พากันนะครับเนาะ นะ ไปซื้อของนะครับที่แมคโครนะครับเนาะ แล้วก็นำมานะบรรจุเฮ็ดเป็นถุงนะครับยังชีพเพื่อที่จะไปแจกจ่ายนะครับเนาะ ส่วนของมื้อนี้ก็ วันนี้ก็ได้ไปที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับเนาะ นะ มื้อนี้ไปที่ศรีสะเกษนะครับเนาะ ก็นะ ก็จะมีแบบนี้เรื่อยๆนะครับเนาะ รอลุ้นว่ามื้ออื่นสิไปทางใดนะครับเนาะ นะ กะนะ แน่นอนนะครับเนาะ นะ เวลานี้มันเป็นเวลา เขาเรียกว่าเป็นช่วงของ ในส่วนของ เป็นช่วงของเหตุการณ์ไม่สงบนะครับเนาะ เฮ็ดให้มีผู้สูญเสีย ทำให้มีผู้อพยพนะ หนีจากพื้นที่ชายแดนขึ้นมานะครับ ซึ่งเฮาสิได้เห็นน้ำใจนะครับของคนไทยนำกันเองนี่แหละนะ เห็นมาตลอดครับ เวลามีวิกฤต เวลามีปัญหานะครับ คนไทยบ่ทอดถิ่มกันครับนะ มีตลอดแบบนี้นะครับเนาะ กะนะ ในนามนะครับของผู้บ่าวฟังลำกะนะครับเนาะ ขอให้นะครับนะ ทหารในพื้นที่นะครับ ปลอดภัยทุกนายนะครับนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ แล้วก็ขอให้นะครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทหารทุกคนที่อยู่ชายแดนนะครับเนาะ รักษาเนื้อรักษาตัวนะครับ ในนามของผมก็เป็นหนึ่งกำลังพล ในส่วนของกองทัพนะครับ ก็ขอขอบพระคุณนะ น้ำใจของคนไทยทุกๆ คนนะครับนะ ที่ได้มาช่วยเหลือนะ ประชาชนนะครับ ที่เดือดร้อนนะครับ ที่เฮ็ดอยู่ในช่วงอพยพอยู่นะ ขอขอบคุณนะครับที่ดูแลกันนะครับ เอาละครับ ณ คลิปนี้ผมฝากไว้ส่ำนี้นะครับเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ สวัสดีครับ